เอาตัวหนาตัวหนา แล้วมาอย่างก็ไปเดี๋ยวเนี่ยมาเรื่องงัว อ๋อ ได้ยินแล้วนะ
แม่หาเทวดาไปนี่แหละ
ถ้าบ่เปิ้งใจก็บ่เอาอะ
เออถ้าคืออีนอกเอาขวาง
มันแรกดีแล้วมัน ละเอียด มันละเอียด
ศาลาเก่านะ ศาลาเก่าเกษตรแปลงใหญ่
นั่นไหม
นี่ลายดอกสารภีเจ้า แถบเสื้อ อย่างมาตั้งกันยังหาเครื่องอยู่กะ
อันนี้
มาตั้งกันอยู่ยังหาเครื่องอยู่เลย
คนเอาไลฟ์
แกนอะไรก็
ยัน500
แกน500แกน
แต่เก้าชุดแต่ชุดละเม็ดเลย
ชุดละเม็ดนั่นนะ
เขาถามก็บอกว่าถูกเขามีหลากหลายราคา
ฮะ
แค่ว่านี่3,500นะ
ต้องเสียได้ไหมต้องจิตเป๊ะ
ต่ออันนี้ก็ได้อยู่ เพราะเขาบอกว่า ถ้าไม่ได้ที่เขาบอกได้เหมือนกัน แต่อันนี้สีอันนี้ได้นะ ตัวนี้ก็ได้นะคะตัวเนี้ย ซื้อฟ้าไผ่ก็ซื้อเลยเจ้า
นี่จะเป็นเรื่องน้องมา
อันนี้เหมือนกันค่ะ
ตัดเสื้อกับหมองามน่ะเสื้อลาย
ตามละเอียด
ขอบคุณค่ะ
น้อย นี่นะ สงกรานต์นี่มันต้องอ่านเลย เขาบอก เอ้ย
คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของกลุ่มทอผ้าบ้านใหม่ราษฎร์บำรุงนะเจ้า สำหรับกลุ่มเฮาเนี่ย เฮาจะเป็นคนอีสานที่ย้ายถิ่นฐานมา แล้วก็ยังทอผ้าอยู่นะเจ้า ในกลุ่มนี้ก็จะทอผ้าตั้งแต่ผ้าตัดเสื้อนะเจ้า ผ้าขาวม้า ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่นะเจ้า แล้วก็ผ้าแพรวานะเจ้า แล้วตอนนี้เฮาก็เอาผลิตภัณฑ์ตี้เฮาทำเนี่ยมาผลิตกระเป๋า แล้วก็ผ้าตัดเสื้อก็มาตัดเสื้อนะเจ้าเนาะ แล้วก็จะมีลายใหม่ขึ้นมา ก็จะมีลายดอกรักราชกัญญา แล้วก็กับสารภีนะเจ้า ตอนนี้ตี้เฮาทอกั๋นอยู่นะเจ้า เฮาจะมีผ้าขาวม้าแล้ว เฮาจะมีผ้า เป็นผ้าปิกนิกนะเจ้า เป็นผ้าปิกนิกเรื่องของผ้าห่มอะค่ะ อันนั้นลายดอกแก้วนะเจ้าเนาะ ซึ่งมีหลากหลายเจ้า มีผ้าถุงก็มีนะเจ้าเนาะ แล้วก็ถ้าใผสนใจนะเจ้า ก็ติดต่อได้ 0899525508 นะเจ้า ตี้อยู่นี่ก็คือบ้านจำไก่นะเจ้า อยู่ตี้วัดเลยนะเจ้า วัดราษฎร์บำรุงนะเจ้า ก็เข้ามาก็ปักหมุดได้เลยนะเจ้าเนาะ ก็มีสินค้าหลากหลาย เข้ามาชมเข้ามาหยังก็ได้เจ้า มาเฮียนฮู้ได้เลยนะคะ ราคาตี้ขายผ้าขาวม้านะเจ้า ถ้าเป็นผ้าขาวม้าย้อมจากสีธรรมชาติ เฮาจะขายอยู่ 230 นะเจ้า แล้วก็ถ้าผ้าขาวม้าตี้เป็นผ้าทุเล เฮาจะขายอยู่ 180 นะเจ้าเนาะ แล้วก็อันอื่นนะเจ้า ก็จะมีผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าหยังเนี่ย ก็แล้วแต่ผืนหรือแล้วแต่ลายอะกะเจ้า